ยาไบโพล่าไปไหนวะไอสัตว์เอ้ย แปลงยาไม่มีด้วย เฮีย
สักไหมครับ
อ๋อสักครับผม เชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลย ไม่ทราบวันนี้จะสักอะไรคะเนี่ย
ผมว่ามาแก้งานสามร้อยผมสักร้านอื่นมาไม่ค่อยดีเลยตรงแขน
อื ม สามร้อยคลิปที่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วมึงจะสักกับเฮียอะไรไอ้เฮียมึงก็รู้อ่ะมันดีไม่ดีอ่ะเออไม่ดูก่อนเราไม่ดูงานอ่ะฮะไอ้สัตว์ย่ำหน้าแม่งเลยไอ้เฮียแต่ก็ดีแล้วการที่เราไปดูราคามาหลายๆร้านนะนะเราจะได้รู้ไงว่าเออร้านนี้เขาทำงานยังไงร้านนี้เขาทำงานยังไงทุกร้านเขาเก่งเหมือนกันหมดแหละอยู่ที่ว่าเขาจะถนัดแบบไหนนะมันไม่เกี่ยวกับราคาหรอกอ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งเออ นั่งนั่งนั่ง
สักนี่ใช้เวลานานไหมช่าง
นานไหมหรอมันจะนานไม่นานก็เรื่องกูแหละไอ้เหี้ยมันก็อยู่ที่กูทำไมมึงรีบอ่ะมึงรีบอ่ะมึงรีบไม่มาแต่เช้าอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเรื่องกูกูจะสักสี่ห้าชั่วโมงเรื่องกู เออแต่ยังไงอ่ะถ้าเกิดว่ารีบอ่ะหรือมีธุระเราก็บอกนะเพราะว่าเออถ้าถ้าเกิดรีบใช่ไหมพี่ก็จะได้วางแผนงานไว้ไงว่าเราจะต้องทำตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำตรงนี้ถ้ารีบจริงๆเราอาจจะเดินโค้งไว้ก่อนได้เนาะแล้วเราค่อยมาต่องานครั้งหน้านะครับเออเดี๋ยวเราลองถอดเสื้อดูดิว่าเออเราจะทำยังไงบ้าง โอ้ยอย่างนี้สบายแก้สบาย
แล้วแล้วมันแก้เป็นอะไรได้มั่งครับ
แก้เป็นอะไรได้บ้างเนาะเออแล้วแขนมึงไอ้เหี้ยแขนมึงอะมึงไม่รู้แล้วไงมันจะแก้เป็นอะไรบ้างอะฮะมึงไม่มีอะไรที่มึงชอบเลยไงฮะเหี้ยอะไรก็ช่างเหี้ยอะไรก็ช่างพอถึงเวลาแม่งสักไม่สวยแม่งมึงก็บอกอุ้ยอุ้ยนี่ช่างเขาเลือกให้ช่างเขาเลือกให้ไอ้สัตว์แม่งล่อแม่งไอ้เหี้ยคิดเองนี่มึงคิดเอง
อ่า
เออมึงจะสักเหี้ยอะไรอะมึงคิดมึงนั่งดิแม่งเออแต่การที่เราปรึกษาช่างก่อนเนี่ยนะ มันก็ดีเพราะว่าบางรูปเนี่ยมันเลือกมาใช่ไหมมันอาจจะสักไม่ได้เราก็ควรที่จะไปปรึกษาช่างว่าเอออันเนี้ยเหมาะไหมพี่อันนี้พอดีไหมครับเอออย่างเงี้ยดีแล้วมันจะได้เออดีต่ออนาคตเราด้วยใช่ไหมเออช่างเลือกครึ่งนึงลูกค้าเลือกครึ่งนึงลายที่เราเลือกเราจะได้ไม่เบื่อไงเออ
กูจะ
มึงไม่ต้องพูดไอ้ตัดรอบที่แล้วลูกค้าเขาแคนเซิลงานเพราะมึงเลยคุยภาษาเหี้ยอะไรคุยก็ไม่รู้เรื่องไอ้ชิบหายแต่ก็ดีแล้วการที่เราไม่รับงานเขาเนี่ยเราก็จะได้มีเวลาพักผ่อนเนาะไหนจะสักไหนจะขายของเออเบาๆบ้างก็ได้
กูจะ
มึงยังจะเถียงอีกเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยสัส กูจะถามว่าสายชาร์จเนี่ยซื้อที่ไหนไอ้หน้าเหี้ยด่ากูเป็นลูกเลย แม่กูยังไม่เคยด่าขนาดนี้เลย
ก๊อปโมบายก๊อปโมบายจ้ะก๊อปโมบายก็ขายดีของก็ดีเนาะ
เออก็แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
จ้า ก็ไม่พูดตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้บ่นเฮียนักหนา
เอานั่งดิเฮีย
ที่รักเขาอยากกินหมูกระทะ
ตัวไอ้สัสมึงจะแดกอย่างเดียวเลยไงฮะงานการไม่ทำในวันๆมึงทำอะไรบ้างเนี่ยฮะเฮียอะไรก็จะแดกเฮียอะไรก็จะแดกมึงเห็นไหมเนี่ยว่ากูทำงานอยู่เนี่ยฮะเออชาบงชาบูอ่ะก็มีนะมันดีต่อสุขภาพส้มตำอะไรเงี้ยอร่อยก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะไม่อ้วนเออเธออยากจะกินอะไรล่ะ
กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้อีกแล้วเหรอฮะไอ้เหี้ยกินอะไรก็ได้กูโคตรเบื่อเลยคำนี้กินอะไรก็ได้ไอ้สัตว์เนี่ยพอกูไปร้านนู้นมึงก็ไม่แดกไปร้านนี้มึงก็ไม่แดกมึงจะเอายังไงฮะ
แล้วมึงจะเอายังไงกูก็ไม่ไหวเหมือนกันกูก็ไม่ไหวแล้วทำไม
มึงจะเอายังไง เออ ไอ้เหี้ยสรุปมึงกินอะไรฮะหมูกระทะเหรอฮะมึงอะนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงนั่งตรงนี้นะมึงรอแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูล่อแม่งเลย
กูกินอะไรก็ได้ ทำไมมึงจะทำไมทำไม
ทำไมทำไมกลับไหม
มึงทำไมมึงทำไม นะ
<laughs> นักเลงอะเขาไม่กลัวเมียกันหรอกไอ้น้อง ดูพี่ไว้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวซักเสร็จนะ กูขังไว้ในบ้านแม่งเลย
แล้วพี่นอนไหนเนี่ย
นอกบ้านสิวะ
แล้วพี่ไหวไหมเนี่ย
<laughs> กระจอก <laughs> สบายมาก นี่ป่านนี้นอนตากแอร์สบายไปแล้ว
สบาย
แผลแค่นี้จิ๊บจอย
โอ้โอเคไหวไหม
ไว้ทำงานได้
ตรงนี้เลยโบ๊ะตรงนี้เลย
โอ้โหเข้านี่เข้านี่นี่เคสเลยเคสเลย
โอ้โห